สวัสดีครับ ผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มาสำรวจออกแบบพื้นที่นะครับ อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ กับเนื้อที่ 3 ไร่ เราได้ทำการเดินสำรวจรอบพื้นที่นะครับ เก็บข้อมูลระดับความสูง ตอนนี้เราได้ทำการขุดหาหลักหมุดขอบเขตของพื้นที่นะครับ เพื่อจะนำไปตัดสินใจในเรื่องของการออกแบบพื้นที่ ขั้นตอนต่อมาเราได้ทำการบินโดรนเก็บภาพมุมสูงอันนี้จะเป็นภาพมุมสูงของพื้นที่นะครับ ที่ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ไร่ แต่จะแบ่งทำอยู่ที่ 3 ไร่ เมื่อเราได้ภาพมุมสูงเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเขียนแบบนะครับ ต่อมานะครับเราได้ลงพื้นที่สำรวจอีกแปลงนะครับ อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 8 ไร่นะครับ ตอนนี้เราได้ลงพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับลูกค้านะครับ
ใกล้เคียงผมแต่ของผมเนี่ยเพราะว่า
เมื่อเรารู้แบบแผนงานของลูกค้าแล้วเราทำการบินโดรนเพื่อจะเก็บภาพมุมสูง แล้วก็ไปลงสเกลงาน เพื่อจะนำไปออกแบบและลงขอบเขตของพื้นที่ได้ชัดเจน